สวัสดีครับทุกท่าน มาชมเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2537 นะครับ เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2537 ด้านหน้าพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณราชวราราม ขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ ขนาด 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม พ.ศ. 2537 นี้จำนวนการผลิตเยอะถึง 150,598,831 เหรียญ คิดเป็นลำดับที่ 28 ของเหรียญ10 บาท จากทั้งหมด 31 ลำดับ ถือได้ว่าผลิตมากเกินหลักร้อยล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ สภาพไม่ผ่านใช้ UNC คู่มือเหรียญกษาปณ์ไทยให้ไว้ 100 บาท ถือได้ว่าราคาสูงพอสมควรนะครับ แต่ว่าสภาพผ่านใช้งานก็ยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ เหรียญที่ขายได้เบื้องต้นจะมี 3 ข้อดังนี้นะครับ 1. ผลิตน้อย 2. หายาก และ 3. มีความต้องการของนักสะสม ครับผม